สวัสดีค่ะ ไปด้วยกันเด้อมื้อนี้สเตพาเดินทาง ไปเอาการบ้านเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ ไปด้วยกันจ้า ไปนู่นแหละประเสนะคะ เดินทางไปด้วยกันกับสาวเตเด้อพี่น้อง ดูบรรยากาศข้างทางสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศไปน้ำเดียวเด้อไปไปวันอาทิตย์รถไม่เยอะค่ะพี่น้องค่ะวันอาทิตย์วันนี้รถไม่ค่อยเยอะเนาะ ปกติวันอาทิตย์รถเยอะมาก อันนี้วิ่งเส้นเส้นใหญ่เลยนะคะนี่ วิ่งเส้นใหญ่เลย จะได้ถึงไวถ้าไปเส้นในละช้าพี่น้อง ต้องการกลับมาทำงาน ก็เลยต้องรีบไปรีบกลับ กลับมาทำงานอีกนะคะเดินทางอีกแล้ววันนี้ เดินทางไปอีกแล้วเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวเตนำเด้อจ้า ตอนนี้ก็เข้าสู่นายอามนะคะตอนนี้เข้านายอามนะคะ ถึงไฟแดงนายอามแล้วนะคะเราก็หยุด ถึงไฟแดงแล้วเราก็หยุดกันก่อนจ้า มารถพ่วงเหมือนเดิม รถพ่วงเท่าแก่ค่ะไฟเขียวแล้วค่ะไปเลยเดินทางกันต่อค่ะไฟเขียวแล้วขับริมริมนะคะชิดซ้ายเข้าไว้ค่ะไปต่อไปต่อริมข้างทางสวยนะพี่น้องมีต้นไม้เยอะแยะเลยไปเราไปด้วยกันจับมือกันไว้เราไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อไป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 เราจะมาเซอร์ไพรส์ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะที่เรานับถือนะคะพี่น้องคะก็คือแม่เอนะคะ อยู่เฮือนหรือเปล่า โอ้เทแบบนี้งามอยู่นะ
โอ้ ตกใจหมดเลย
ตกใจเบิดเลยบัดติ อ๋อ
ได้บ้านใหม่เนาะ
ในบ้านไม่ทาสีบ้านนะบ่ เออเออมาเฮ้อวะ
ยังบูเปอร์เสานี้
ยังไม่ได้อ่านเลย ได้ทำงานแล้ว ยี่ เออ สิบ
จันจักโลหรือจัน
นี่เราก็มาถึงโรงเรียนเด็กๆแล้วนะคะ ตอนนี้นั่งรอการบ้านจากคุณครูอยู่ค่ะ เดี๋ยวได้การบ้านกับคุณครูแล้วเราก็จะกลับกันนะคะพี่น้องคะ รีบมารีบกลับค่ะ มันไกลมาก ไปกลับก็ สาม สาม สามชั่วโมงอ่ะ ไปกลับสามชั่วโมง ไป ไปก็โอ้ไปกลับเนาะ มันไกลสิบห้ากิโลเนาะ เราไม่ได้ขับเร็วค่ะพี่น้อง ขับไปเรื่อยๆค่ะ ขับเร็วไม่ได้ ลูกๆก็อยู่เต็มรถอยู่เนาะ ต้องค่อยไปค่อยมาด้วยกันนะ เดี๋ยวได้การบ้านแล้วเราก็กลับกันเนาะ
มาแล้วค่ะ
วันอาทิตย์ครูก็ไม่ได้มา มาโรงเรียนนะ สายๆก็มา โทรให้ครูมาจ้ะ เดี๋ยวกลับแล้วค่ะ